แล้วตอนนี้มาลองดูวิดีโอนะฮะซึ่งผมเคยไปออกอยู่ตอนหนึ่งซึ่งเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักตัวมีตัวเลข ดีๆฮะให้ดูนะว่าเอ๊ะน้ำหนักตัวที่ที่เกิดขึ้นกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวเข่าเราเป็นยังไงนะฮะ
โรคข้อเข่าเสื่อมนั้นเป็นโรคที่เกิดจากผิวข้อบริเวณที่เป็นกระดูกอ่อนนั้นเกิดการสึกหรอนะครับ มีการสึกกร่อน เกิดการอักเสบปวดบวมแดงร้อนที่ข้อเข่า ในบางคนนั้นเมื่อเป็นมากขึ้นก็จะมีอาการเข่าโก่งจนกระทั่งไม่สามารถเดินได้ เราพบว่ามีหลายปัจจัยนะครับที่กระตุ้นทำให้คนเรานั้นเป็นข้อเข่าเสื่อมเร็วขึ้น หนึ่งในนั้นคือเรื่องของน้ำหนักตัวหรือความอ้วนนี่แหละครับ ความอ้วนนั้นถูกจัดให้เป็นปัจจัยที่โดดเด่นมากครับ โดยเฉพาะในเพศหญิงที่มีน้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน เราพบว่ามีอัตราเสี่ยงที่จะเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมากถึง เก้า เท่า นอกจากนั้นแล้วในคนหนุ่มสาวที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐานทุกๆคนนั้น ก็มีโอกาสจะเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมที่เร็วขึ้นแล้วก็มากขึ้น คนที่มีการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะครับ ซึ่งเป็นการรักษาขั้นสุดท้ายของคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อม เราพบว่าในการผ่าตัดคนที่มีน้ำหนักตัวมากๆนั้น ผลก็จะไม่ดีเท่ากับคนที่มีน้ำหนักตามปกติครับ ในสมัยก่อนครับ เราเข้าใจว่าความอ้วนนั้นเกิดจากพฤติกรรมการทานอาหารที่ผิดปกติ มีความพยายามที่จะควบคุมไม่ให้ผู้ป่วยทานอาหารมากเกินไป แต่เรากลับพบว่าไม่สามารถที่จะควบคุมน้ำหนักตัวไม่ให้ผู้ป่วยเกินได้ ในปัจจุบันเราจึงค้นพบใหม่ พบว่าความอ้วนนั้นมีสาเหตุจากกรรมพันธุ์ส่วนหนึ่งครับ เพราะมียีนด้วยกันถึง สี่ร้อย ยีนครับที่ควบคุมเรื่องของน้ำหนักตัวอยู่ แต่ก็ยังโชคดีนะครับว่ายีนเหล่านี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อเข่าเสื่อมเลย ในเมื่อความอ้วนนั้นเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้คนเรานั้นเป็นข้อเข่าเสื่อมเร็วขึ้น นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามคิดว่าถ้าเราควบคุมน้ำหนักตัวให้ดีขึ้น อาการของข้อเข่าเสื่อมจะดีขึ้นหรือไม่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าในเพศหญิงที่มีความสูงตามปกติเนี่ย ถ้าเราลดน้ำหนักลงสักประมาณ ห้า กิโลครับ จะมีผลทำให้ความเสี่ยงในการเป็นข้อเข่าเสื่อมหายไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว และนอกจากนี้เรายังค้นพบว่าเพียงแค่เราควบคุมน้ำหนักให้ลดลงไปนะครับ จะมีผลทำให้อาการปวดเข่านั้นหายไปเป็นปลิดทิ้ง โดยไม่ต้องพึ่งยาแก้อักเสบเลยครับ ทุกน้ำหนักตัวนะครับที่หายไปหนึ่งกิโล จะลดแรงกดที่ข้อเข่าไปถึงสี่กิโลต่อการเดินหนึ่งก้าว นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าในการเดินไกลหนึ่งกิโลเมตรนั้นถ้าเราน้ำหนักลดลงไปหนึ่งกิโลจะสามารถลดแรงกดไปที่ข้อเข่าถึง สามพัน กิโลกรัมด้วยกัน เราลองคิดง่ายๆนะครับว่าถ้าเราเดินวันละประมาณกิโลครึ่ง จะมีแรงมากมายที่หายไปไม่กระเทือนข้อเข่า จากการลดน้ำหนักเพียงแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นครับ ถ้าเราไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักตัวลงได้เลยเราก็จำเป็นต้องหาปัจจัยอย่างอื่นทดแทนครับ นักกีฬาซูโม่ในประเทศญี่ปุ่นนั้นมีน้ำหนักตัวเฉลี่ยแล้วประมาณสองร้อยกิโล แต่จากการศึกษาและวิจัยค้นพบว่า น้ำหนักตัวของซูโม่ไม่ได้มีผลต่อเรื่องของข้อเข่าเสื่อมของเขาเลยครับ ประชากรชาวซูโม่ก็ยังมีอัตราการเป็นข้อเข่าเสื่อมเท่ากับคนน้ำหนักตัวปกติ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ เราค้นพบว่ากล้ามเนื้อรอบหัวเข่าของซูโม่นั้นมีความแข็งแรงมากกว่าปกติ ดังนั้นนะครับถ้าท่านมีน้ำหนักตัวเกินและไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักตัวลงได้ ท่านก็จำเป็นต้องพัฒนากล้ามเนื้อรอบหัวเข่าของท่านให้แข็งแรงครับ กล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับจะเป็นตัวชดเชยกับน้ำหนักตัวที่มากเกินไป แต่ถ้าท่านทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม นอกจากท่านจะมีน้ำหนักตัวที่เกินแล้ว ยังไม่ค่อยชอบบริหารกล้ามเนื้อรอบหัวเข่าด้วยแล้วแล้วก็ ท่านก็จะเป็นข้อเข่าเสื่อมเร็วกว่าปกติและก็มากขึ้นมากขึ้นในแต่ละปีครับ
ฟังตรงนี้นะครับคนที่น้ำหนักตัวเกินที่ที่กินอาหารเยอะๆก็บอกไม่ได้เกี่ยวกับการกินใช่ไหมโทษคุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวเพราะเกิดจากยีนส์จริงๆก็ส่วนหนึ่งนะครับยังไงก็คุมอาหารก็จะเป็นส่วนที่ดีครับ เอาล่ะทีนี้ฟังมาแล้วนะครับน้ำหนักตัวเป็นปัจจัยหนึ่งครับแต่ว่ายังมีอีกหลายอย่างแล้วก็ ตรงท้ายของวิดีโอชุดนี้ก็ไม่ได้มีพูดถึงเรื่องของของกล้ามเนื้อนิดนึงนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมจะมาพูดอีกทีตอนท้ายๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีสิ่งที่ก็เรียกว่า เอ่อเป็นต้นทุนของเราอยู่กับตัวเราแต่เรามักไม่มองข้ามไปและไม่ได้ดูนะครับ มาดูปัจจัยที่สองครับต่อไปนะครับ กรรมพันธุ์นะครับกรรมพันธุ์ก็ก็บอกแล้วว่าตอนนี้เราค้นพบยีนนะครับมีการมีการเรียกว่าแตกยีนออกมามีการดูโค้ดของยีนเนี่ยเราพบว่ามันมียีนบางตัวครับที่ควบคุมเรื่องของเข่าเสื่อม แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่สามารถแยกไอยีนตัวนั้นออกไปจากยีนร่างกายมนุษย์ได้นะครับเราก็มีความหวังว่าถ้าในอนาคตข้างหน้าอีกสัก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเราสามารถเอายีนที่ถ่ายทอด โรคเข่าเสื่อมออกไปแล้วกลับมาเป็นยีนปกติอีกทีเนี่ยคนเราก็จะไม่เป็นข้อเข่าเสื่อมครับนะครับ นะฮะ ยีนเนี่ยก็มีผลทำให้รูปร่างหน้าตาแต่ละคนที่เออเกิดมาเนี่ยมีหน้าตาใกล้เคียงกันนะครับนะสังเกตว่าบ้านนี้เนี่ยหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะฮะ นี่ครับอันนี้เป็นคนไข้ที่อายุน้อยนะครับน่าจะเพราะผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณยี่สิบสามปีเพราะว่าเพิ่งผ่าไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะเห็นว่าเข่าเขาโก่งตั้งแต่อายุแค่ยี่สิบสามเองครับ สิ่งที่เขามาหาคุณหมอนี่ไม่ใช่เรื่องของรูปร่างที่สวยงามไปไปประกวดชายงามไม่ได้แต่เขาปวดเข่าครับเขาเดินแต่ละก้าวเนี่ยในคนเข่าโก่งอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือใช้กำลังเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเขาใช้กำลังเยอะกล้ามเนื้อเขาสู้ไม่ได้แรงบิดที่เกิดขึ้นในข้อเข่าก็จะเยอะทำให้เอ็นทำงานเอ็นก็จะเจ็บกระดูกอ่อนก็จะสึกเพราะฉะนั้นเขาทนทรมานมาประมาณสิบห้าปีเพราะเขาไม่รู้ว่าจะหาแหล่งความรู้ที่ไหนที่จะแก้เขาได้เขาคิดว่าเขาเกิดมาเข่าโก่งเนี่ยมันเป็นกรรมของเขาครับแก้ไขไม่ได้เพราะว่าบางทีไปค้นหาใน Google ในเว็บไซต์ก็ไปเจอว่าฝังเข็มแก้เข่าโก่งไปฝังไม่รู้กี่รอบมันก็ยอมหายโก่งสักที นะฮะจนกระทั่งมาอ่านเจอข้อมูลในในเว็บไซต์ที่บอกว่ามีการผ่าตัดแก้เข่าโก่งก็เลยมาแก้กันนะฮะ คนนี้เป็นผู้หญิงครับอายุสามสิบสามปีไม่ได้มาหาหมอด้วยความเจ็บนะครับอันนี้ผมจำได้เขามาหาด้วยเรื่องความสวยงามฮะอ๋อขอโทษครับคนนี้อายุสิบเก้าผู้ชายนะจะมีอีกคนหนึ่งคนนี้ก็ผ่าตัดไปแล้วครับนะสิบเก้าปีอ่าคนนี้ครับอายุสามสิบสาม ตอนที่เขามาหาผมเนี่ย สองสามครั้งแรกเนี่ยเขามาหาผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาหาด้วยเรื่องความเจ็บครับแต่เขามาหาด้วยเรื่องที่ว่าเขาเนี่ยไม่กล้าใส่กระโปรงสั้นมาตั้งแต่ตอนเข้าสู่วัยรุ่นจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการอายุสามสิบสามปีนะฮะ เห็นไหมเขาเขาพยายามดึงกระโปรงขึ้นมาเพื่อจะให้ผมถ่ายรูปนะฮะเห็นว่าเข่าเขาโก่ง นะฮะในบางรายก็มักจะมีเรื่องของปมด้อยแล้วก็ไม่ยอมไม่ยอมที่จะใส่กางเกงขาสั้นหรือกระโปรงกระโปรงสั้นแต่เหตุผลที่ผมนัดเขามาดูหลายครั้งก็เพื่อจะประเมินสภาพจิตใจว่าเขาจริงๆแล้วเขามีเขามีปัญหาด้านจิตใจหรือเปล่าเกี่ยวเขาคิดว่าตัวเองเขาเข่าโก่งแล้วมีปัญหาอะไรแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ก็คือว่าเขาไม่อยากจะให้เข่าโก่งจริงๆและสิ่งที่ผมยอมผ่าให้เขาก็คือว่าเราคิดว่าเข่าเขาโก่งเนี่ยเขาเดินเนี่ยโอกาสที่เขาจะเสื่อมเร็วเนี่ยมีสูงครับก็เลยแก้ให้เขานั่นคือสองปีสามปีที่แล้วนะรูปนี้คือรูปที่หลังจากที่เขาผ่าตัดไปแล้วนะฮะจะเห็นว่าเหมือนกับคนละคนกัน ปัจจัยต่อมาคือเรื่องของอายุอายุที่เราเจอก็คือว่าถ้าหกสิบปีเนี่ยอาจจะเจอเข่าเสื่อมเปอร์เซ็นต์น้อยหน่อยนะครับแต่มากกว่าหกสิบปีก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ปัจจุบันอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบตอนต้นก็คืออายุก็ชักจะไม่ใช่เท่าไหร่แล้วนะครับบางคนอายุเจ็ดสิบปีก็ยังแจ๋วฮะบางคนห้าสิบปีก็เดินไม่ได้ นะฮะ นี่คือคนอายุน้อยนะครับนะ คนอายุน้อยที่ที่เป็นเข่าโก่งเนี่ยอย่างที่บอกคือมักจะมาจากกรรมพันธุ์ที่เราจะดูเข่าโก่งยังไงครับง่ายๆเลยครับปัจจุบันเรามีมือถือที่ถ่ายรูปนะฮะลองไปถ่ายรูปหน้ากระจกตัวเองยืนตรงๆให้เพื่อนถ่ายให้นะครับ แล้วลองลากเส้นนะครับจากด้านในของหัวเข่าแบบนี้ครับ ทิ้งดิ่งลงมาตรงๆนะครับ ถ้ามันไปแตะส่วนใดส่วนหนึ่งของข้อเท้าหรือขาเนี่ยคือท่านเข่าโก่งแล้วครับ นะฮะดูนะครับ แล้วก็ลากมานะฮะ ดูคนที่แก้เนี่ยอย่างคนนี้ฮะถ้าผมลากมาจะเห็นว่ามันมันไม่โดนไม่โดนข้อเท้า นะครับ นี่ก็โดนนะครับอีกคนนึงครับนี่โดนไหมเอ่ย ข้างซ้ายไม่โก่งข้างขวาโก่ง ข้างซ้ายไม่โดน ข้างข้างซ้ายเข่าก็โอกาสเสื่อมก็น้อยหน่อย ข้างขวาโอกาสเสื่อมก็เยอะขึ้นหน่อยคนนี้ยังเรียนอยู่มหาลัย เอ แบค อยู่เลยฮะปีสี่ปัจจุบันจบตอนมาทำงานแล้วนะฮะ นี่อีกคนหนึ่งครับโก่งไหมครับ <laughs> ช่องว่างระหว่างหัวเข่าก็เป็นตัวบอกเหมือนกันฮะถ้ามีช่องว่างขณะที่ข้อเท้ามันแตะกันแล้วเนี่ยก็แสดงว่าเข่าโก่งนะฮะจะเห็นว่าช่องว่างเยอะเราลากมาโอ้ข้างซ้ายโก่งกับข้างขวาครับเพราะข้างซ้ายลากมายังไม่ทันถึงข้อเท้าเลยโดนโดนโดนขาไปซะแล้วขาที่ข้างขวานี่โดนแค่ตะตุ่มเฉยๆเราเริ่มจะดูตัวเองเป็นแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้กลับไปนะใส่กางเกงขาสั้นใส่กางเกงในลองดูนะครับ ลองเอ็กซเรย์ดูนะฮะไอ้ลองลองลองถ่ายรูปตัวเองดูอันนี้แน่นอนครับคนอายุสิบเก้าเด็กผู้ชายที่บอกนะครับนะรายนี้ก็คุยกันนานพอสมควรครับเพราะมาทีไรก็มาพร้อมคุณพ่อคุณแม่ก็เกิดความทุกข์ใจมากเพราะลูกเนี่ยอยากจะผ่ามากคุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้ผ่านะฮะเขาคิดว่าเขาทำมาอย่างดีแล้ว <laughs> นะฮะ แต่เด็กก็ไม่ไหวเจ็บเข่าฮะนะเขาสังเกตว่าข้างขวาจะโก่งกับข้างซ้ายใช่ไหมครับ โก่งทั้งคู่นะฮะแต่ข้างขวาไปก่อน ข้อสะโพกของเราเนี่ยจะกว้างกว่ากว่าความห่างข้อสะโพกสองข้างของเรานะฮะจะกว้างกว่ากว่ากว่าตัวหัวเข่าเพราะฉะนั้นเวลาหัวเข่าเข้ามาชนกันแล้วเนี่ยขามันต้องบานออกเพื่อที่ว่าการเดินจะได้เดินได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าโก่งอย่างเงี้ยเดินต่อต่อมามันก็จะล้มแล้วก็เจ็บนะครับ รายนี้อายุหกสิบสองปีครับไปหาคุณหมอโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนข้อเข่าเทียมแต่ว่าปฏิเสธครับรายนี้ก็ได้รับการแก้ไขฮะมีการแก้ไขก็คือเป็นเข่าโก่งแค่ข้างเดียวแล้วมีเข่าเสื่อมก็มีการดัดเข่านะครับเราเห็นว่าเราลากมาเห็นไหมไม่โดนตะตุ่ม ตอนนี้ปัจจุบันท่านก็น่าจะหกสิบเจ็ดแล้วนะฮะ ยังไม่จบครับ ปัจจัยก่อโรค ห้องนี้มีผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายแน่นอนใช่ไหมใช่ไหมครับผู้หญิงใจบุญกว่าผู้ชาย ถูกไหมฮะไม่ยอมยกเลย <laughs> คนคนถ่ายวิดีโอไม่ยอมนะฮะ แต่ว่าเราโชคร้ายครับโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยถ่ายโดยคุณแม่ของเราเนี่ยประมาณสามเท่า ผู้ชายเขาเป็นแค่เท่าเดียวเราเป็นสามเท่า คุณแม่เขารักเรามากครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเข่าเสื่อมต้องมีคุณแม่เป็นเข่าเสื่อมเนี่ยแล้วมีลูกอยู่ประมาณสี่คนนะครับลูกผู้หญิงอาจจะคนเดียวผู้ชายสามคนแต่เราเป็นคนเดียวครับ <laughs> นะครับ แล้วเชื้อชาติมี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 ผลไหมครับคนไทยคนญี่ปุ่นเป็นเข่าเสื่อมต่างกันไหมฮะ ไม่เคยมีการการเช็คการสำรวจข้อมูลนะครับว่าเชื้อชาติแต่ละประเทศนี่มีการแตกต่างกันไหมแต่ว่ามีการสำรวจโรคอื่นๆครับนี่ครับลองดูนะครับคนที่เป็นโรคอ้วนครับอเมริกันเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คนไทยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอันนี้อันนี้ข้อมูลน่าจะมาตั้งสิบปีที่แล้วนะครับ ผู้หญิงของอเมริกันเป็นตั้ง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราไปดูหนังฮอลลีวูดนะครับนางเอกของเขาเนี่ยไม่ใช่คนอเมริกันแท้ครับถ้าเอาคนอเมริกันแท้เนี่ยไม่สวยหนังขายไม่ออกส่วนนางเอกของเขาก็เป็นคนบราซิลเป็นคนอเมริกาใต้ครับแล้วดูสิครับร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคนอ้วนตั้งตั้งเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะหาหาสวยได้ยังไงนะฮะ อเมริกาฮะคนเป็นเบาหวาน อเมริกาเป็นมากกว่าเราสี่เท่า กระดูกบางกระดูกพรุนเป็นมากกว่าเราสิบเท่าหัวใจหลอดเลือดเป็นมากกว่าเราหกเท่า คนเป็นมะเร็งที่อเมริกาคนอเมริกามากกว่าเรา สองจุดห้า เท่า แล้วเรายังอยากจะไปเลียนแบบคนต่างประเทศคนอเมริกาคนอังกฤษอีกไหมเนี่ยฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นชีวิตชีวิตของไทยเราดีแล้วนะครับเราเป็นโรคน้อยกว่าเขาตั้งเยอะนะครับแต่จริงเราไปไปหาบางทีก็อยากจะเป็นเขมรบ้างหรืออยากเป็นอย่างอื่นบ้างนี่ฮะเราดูดีนะฮะ ปัจจัยก่อโรคอันที่หกครับคือการบาดเจ็บที่หัวเข่าอันนี้เหมาะสมกับคนวัยรุ่นครับถ้าเป็นน้อยๆเข่ากระแทกก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับเห็นว่าเข่าเนี่ยมีเลือดออกอยู่ข้างในนะครับอย่างนี้เนี่ยอย่านิ่งนอนใจนะครับคิดว่า คิดว่าเป็นเลือดลมไม่ค่อยดีไปให้หมอนวดไปนวดเนี่ยไม่ได้นะครับถ้าไปนวดเนี่ยมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นอย่างนี้ครับรายนี้ตอนแรกใหม่ๆไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าตัวเองนะกระดูกสะบ้าร้าวครับพอนวดเสร็จกระดูกสะบ้าก็เลยหักแยกออกมาเป็นสองชิ้นแบบนี้ครับ นะฮะ จริงๆเท่ารายนี้ถ้าสมมุติว่ารู้ตัวก่อนนะครับว่าว่าหัวหกล้มแล้วเข่ากระแทกเนี่ยแล้วเจ็บเมื่อยๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยรู้ตัวก่อนเอ็กซเรย์เห็นรอยร้าวเราจับใส่เฝือกก็ไม่ต้องผ่าตัดแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ได้ครับก็ต้องผ่าแล้วแล้วอย่าลืมนะครับว่ากระดูกสะบ้าเป็นหนึ่งในสามของกระดูกหัวเข่าเพราะฉะนั้นเวลามันหักปุ๊บเนี่ยกระดูกอ่อนมันหักไปด้วยถึงแม้ทำให้กระดูกติดไปแล้วแน่นอนก็จะมีรอยสึกหรอรอยความไม่เรียบของกระดูกอ่อนก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นเข่าเสื่อมเร็วกว่าปกติหลังจากผ่าตัดนะฮะเราใช้อะไรครับเราใช้เครื่องไม้เครื่องมือก็คือโลหะที่เป็นคล้ายๆกับลวดนะเข้าไปดึงให้ลูกสะบ้ามันเกาะติดกัน นะครับเราต้องผ่าตัดเข้าไปแต่ผ่าตัดสมัยใหม่เป็นแบบนี้ครับมีแผลแค่นี้เป็นแค่จุดๆนะครับ